น้ำสมุนไพรเย็นๆจ้า ทั้งตะไคร้มะตูมอัญชันเย็นๆหวานๆชื่นใจเลยจ้า น้ำสมุนไพรเย็นๆจ้า รับอะไรดีจ้า
ป้ามะตูมแก้วหนึ่งครับ
ได้จ้ะ
รอสักครู่นะคะ
รับอะไรเพิ่มไหมจ๊ะ ได้แล้วค่ะ อืมน้องคะพอมีแบงค์ย่อยไหมคะพอดีวันนี้พี่ยังขายได้ไม่กี่แก้วเลยอ่ะ
ไม่มีเลยครับ
อืม
อืม งั้นไม่เอาแล้วครับ
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่รีบไปแลกร้านข้างๆให้แป๊บเดียว
ไม่นานแล้วครับเดี๋ยวไปธุระต่อครับ ครับ
โบ วันนี้ต้องช่วยแม่ขายของหน่อยนะ ถ้าขายดีอ่ะแม่สัญญาว่าแม่จะซื้อชุดนักเรียนใหม่ให้หนูเลยลูก ดีไหม
จริงนะแม่
จริงจ้ะ
น้ำสมุนไพรไหมคะพี่ขวดละสิบบาทเลยค่ะ ขวดละสิบบาทเลยค่ะ น้ำเย็นๆเลยค่ะ สมุนไพรเย็นๆนะคะ
สองร้อย เฮงเฮงเฮ
เจ๊ครับนี่ตัวเท่าไหร่ครับ
ง จ๋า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 อันนี้เหรอจ้าตัวละร้อยเดียว
งั้นผมเอาสองตัวนี้นะครับ
สองตัวก็สองร้อย
ขอบคุณครับ
โอ้โห มันร้อนจริงๆเลยนะเนี่ย เฮ้ยไอ้หนูหนูหนูเอาน้ำแก๊กฮวยเย็นๆมาให้เจ๊ขวดหนึ่งสิมาแล้ว
ได้ค่ะได้ค่ะ
โอ้ย อ่ะมา ขวดเท่าไหร่จ๊ะ
สิบบาทค่ะ
สิบบาท โอ้ยอะไรคะเลือกเลยค่ะเลือกเลยค่ะ สองตัวสองร้อยค่ะอือ เฮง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  ว้ายตายแล้ว โอ้ยขอโทษทีสิบบาทใช่ไหมเอาไปเลยเอาไปเลย
พี่คะนี่ตุ๊กตาอะไรเหรอคะ ทำไมน่ารักจัง
โอ้โหนี่หนูไม่รู้อะไรเลยเหรอเนี่ยตุ๊กตาชาววังของบ้านบางเสด็จ เป็นสินค้าโอท็อปของจังหวัดอ่างทองเลยนะตั้งแต่ฉันซื้อมาฉันได้มาเนี่ยนะขายของดี ดีดีดีเทน้ำเทท่าเลยล่ะ อืม เอาเลือกเลยค่ะเลือกเลยค่ะ ได้หรือยังคะ เลือกเลยนะได้เพิ่มไหมได้เพิ่มนะ
พี่โบดูอะไรอยู่เนี่ย
ดูตุ๊กตาชาววังอ่ะ พี่กุ๊กร้านขายเสื้อผ้าเขาเอามาบูชามันก็ขายดีขึ้นนะ
ไร้สาระนะพี่โบ เอาโทรศัพท์มานี่นะ
พี่ใช้อยู่
พี่พี่โบ
โบขายดีไหมลูก
ไม่ได้สักขวดเลยอะแม่ ขอบคุณนะแม่
โบ อีกหน่อยอ่ะเราต้องย้ายไปอยู่กับย่าแล้วนะ
ทำไมล่ะแม่
เราสู้ค่าที่ที่นี่ไม่ไหวแล้วจริงๆ เจ๊แกมาทวงหนี้งวดเก่าแม่ยังไม่มีจ่ายให้แกเลย
ไม่แม่ หนูชอบที่นี่
โบ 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 เป็นไงบ้างลูกขายได้มั่งไหม
ไม่ได้เลยอะแม่
ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเราช่วยๆกันขายอะแหละ
แม่ เดี๋ยวหนูมานะ แม่ขายคนเดียวไปก่อนนะ
อ้าวโบจะไปไหนอะลูกโบ
ป้าคะ ที่นี่มีตุ๊กตาชาววัง แบบเดียวกับที่เขาบูชาแล้วขายของดีไหมคะ
โอ้ยหนูตุ๊กตาแบบลูกเทพป้าไม่มีหรอก
แต่พี่ที่ตลาด เขาว่าเขาบูชาตุ๊กตาพวกนี้ แล้วขายของดิบดีเลยนะคะป้า
อ๋อตุ๊กตาพวกนั้นเขาไว้ยึดเหนี่ยวจิตใจแต่ป้าไม่มีหรอกป้ามีแต่ตุ๊กตาชาววังที่ทำอยู่นี่แหละ
แล้วทำไมป้าต้องทำตุ๊กตาพวกนี้ล่ะคะ
ก็เพราะท่านนี่แหละที่มาช่วยเหลือป้าก็ปั้นตุ๊กตาชาววังแต่ว่าเดี๋ยวจะพาไปดูอะไรดีๆไปด้วยกันนะเมื่อสี่สิบปีที่แล้วเนี่ยนะคะชาวบ้านทำนาอาชีพทำนาเนี่ยมันเดือดร้อนเพราะว่าเกิดอุทกภัยน้ำท่วมข้าวในนาเสียหายหมดสมเด็จพระราชินีท่านก็เสด็จมาส่งครูมาสอนให้กับชาวบ้านชาวบ้านก็ทำกันเรื่อยมาและทำไมถึงทำตุ๊กตาชาววังที่นี่เพราะว่าที่นี่มีดินเหนียวที่เนื้อดีอุดมสมบูรณ์ นี่เป็นเรือดินนะทำจากดินแล้วก็ผลไม้เนี่ยก็จากดินเหมือนกันเขาปั้นแล้วจัดใส่เรือแล้วก็พร้อมที่จะใส่คนนี่คนยังไม่ได้ใส่ แล้วตรงนี้เป็นการปั้น ปั้นจากดินเหนียวออกมาปั้นเป็นตัวแล้วก็เดี๋ยวจะไปเข้าเตาเผาเผาเสร็จก็จะเป็นลักษณะนี้สีแดงๆจากดินเหนียวที่เราดูเหมือนไม่มีคุณค่านะเมื่อพระราชินีท่านส่งครูมาสอนปั้นตุ๊กตาชาววังให้ชาวบ้านนะนะ ทำให้ชาวบ้านมีรายได้มีความเป็นอยู่ที่ดีแล้วก็มีอาชีพจนถึงทุกวันนี้
นี่โบลูกหายไปไหนมาแม่ตามหาหนูทั้งวัน
หนูไปอ่างทองมาแม่
อ่างทอง
ใช่แม่ ที่บ้านบางเสด็จอ่ะเขามีตุ๊กตาชาววังขายด้วย และตุ๊กตาพวกนี้อ่ะมันทำให้เราขายของดีขึ้นนะ
นี่ลูกลูกรู้ไหมว่าทำอะไรลงไป แม่เป็นห่วงหนูมากแม่วิ่งหาหนูทั้งวันทั้งตลาดเนี่ยแล้วหนูมาบอกว่าหนูไปอ่างทองเพื่อจะซื้อไอ้ตุ๊กตาบ้าๆพวกนี้เนี่ยนะ
แต่แม่ตุ๊กตาพวกนี้อ่ะมันช่วยทำให้เราขายของดีขึ้นนะ
ว้ายนี่นี่คือทำอะไรเนี่ยนี่มันตุ๊กตาชาววังของโครงการสมเด็จพระราชินีเลยนะ
อ๋อคุณนี่เองที่สอนให้ลูกฉันเนี่ยไปซื้อตุ๊กตาพวกนี้
ฉันไม่ได้สอน เด็กเนี่ยเขารู้เองว่าอะไรคือของดีอะไรคือของไม่ดี
พี่เขาไม่ได้บอกอะไรหนู หนูแค่เห็นพี่เขาขายของดีพอมีตุ๊กตาพวกนี้ หนูก็เลยตามไปซื้อที่อ่างทอง
นี่ ยังไงฉันขอโทษด้วยนะ ที่พูดแรงไปหน่อยอะ ตุ๊กตาทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวฉันขอซื้อเองก็ได้
ไม่เป็นไร ฉันจะถือว่าลูกฉันน่ะมันโง่เองที่คิดว่าไอ้ตุ๊กตาพวกนี้มันจะช่วยให้พวกเรารวยขึ้นมาได้
แม่คะ หนูขอโทษนะคะแม่ ที่ทำให้แม่ต้องเป็นห่วง หนูไม่ได้คิดว่าตุ๊กตาพวกนี้จะทำให้เรารวยขึ้น หนูแค่คิดอะไรดีๆออก จริงๆนะแม่ แม่เชื่อหนูเถอะ เดี๋ยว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 แม่แป๊บนึง นี่
ก็น่ารักดีเนอะ
เป็นไงบ้างแม่ น้ำปั่นสมุนไพรชาววังของหนู
ก็ดีนี่ แล้วหนูไปเอาสูตรมาจากไหนล่ะ
อ๋อ ยืมโทรศัพท์จอยมันอะ แม่คิดว่าจะขายดีไหม
ก็ไม่รู้สินะ แต่ถ้าหนูไม่ท้อ แม่ก็ไม่ท้อเหมือนกันลูก เอางี้ไหม ถ้าเราขายดีอ่ะ เดี๋ยวแม่จะซื้อโทรศัพท์ให้หนูสักเครื่องหนึ่งดีไหมลูก
ไม่เป็นไรดีกว่าค่ะ หนูอยากได้ชุดนักเรียนมากกว่า
อืม